สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาหาแรงบันดาลใจในการทำงานต่อยอดทางเครื่องจักรนะวันนี้พี่สุธีก็ได้ซื้อรถสิบล้อมาอีกหนึ่งคันแต่ผมอยากให้ทุกคนดูคลิปนี้ว่าคนสู้ชีวิตอ่ะทุกคนถึงแม้ว่ารถมันจะเก่าแค่ไหนถ้าเกิดเรายังมีช่องทางที่จะเอามาหาเงินได้อะนะผมว่ามันไม่ผิดที่เราจะลงทุนครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคน นี่ครับทุกคนคือพี่สุธีคู่ผมมีคำถามแรกพี่ทีมีคนถามหลังจากพี่ทีออกคลิปผมไปสองคลิปก็ถามว่าใครตัดผมให้พี่ที คำถามแรกเลย
ไม่ไฟเองครับ
แต่ผมหลานได้ขอ
ตัดผมร้านไหน
ลูกค้าประจำอยู่แล้ว
ไม่พี่สุธีเป็นแบบนี้อยู่แล้วไม่มีใครตัดให้นะครับอืมเนี่ยวันนี้มามาดูพี่สุธีซื้อรถสิบล้อนี่คือรถสิบล้อใช่ไหมพี่ที
ครับ
รุ่นไหนพี่ที
รถปลดประจำการนะครับคันนี้ไม่มีขาย
เป็นรถของทหารนะ
ครับผมไม่มีขายครับ
อ๋อไม่มีขายแล้วพี่ซื้อมันได้ไง
เส้นใหญ่ครับ
กวนตีนแล้วพี่เนี่ย
เส้นใหญ่เส้นใหญ่
เป็นไงอ๋อต้องประมูลเนาะ
ครับ
แล้วมันยกดำได้ไหมพี่แบบนี้
ยกไม่ได้ครับ
แล้วไม่ขนลงกันเหรอ
ใช่
แต่สภาพนี้พี่ผมมองมันค่อนข้างเก่านะพี่มันใช้ได้เหรอ
ไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องลองดูครับ
นี่ความเด็ดเดี่ยวของพี่สุธีทุกคน
ต้องกล้าเสี่ยงครับ
พี่มาวัดดวงเลยว่ามันจะดีหรือไม่ดีไม่ดีก็ซ่อมนะซื้อมาแล้ว
ไม่
เขาเรียกอะไรนะเรียก
รู้ครับ ต้องเปิดเครื่องดูผมก็ไม่ใช่รู้นะ
แต่มันเป็นสามเพลาทุกคนมันมีเพลาหน้าด้วยมีเพลาขับข้างหน้าด้วยนะครับสองล้อหลังขับได้ล้อหน้าขับได้ที่จริงเพลากลางมันจะมีอยู่เพลาหนึ่งแล้วมันจะไปขับสองล้อแต่นี่เป็นสามเพลาเลยอ่ะ
อ่า ใช่
เนี่ยข้างหลังไปสองล้อคือขับสองเพลาอันนี้ ข้างหน้ามีเพลาหนึ่ง แล้วไม่ต้องกันเหนื่อยพี่มันมีอะไรไหมเนี่ยรุ่นนี้
ไม่รู้ครับ
อืม
ต้องลองดูครับ
แต่ผมนับถือผมนับถือมากพี่ใจเด็ดจริงๆ
ไม่เป็นไร ครับ
ใจกล้าแบบสู้ชีวิตอ่ะทุกคนนะถ้าเรามีช่องทางก็จัดเลยนะพี่นะ
ใช่
วัดดวงกันถ้าดีก็ไปต่อถ้าแพ้ก็ค่อยบอกขาย เมียด่าไหมซื้อกันนี้
เมียเมียดาครับ
ทำไมด่าไหมพี่ซื้อเครื่องจักรเมียต้องยินดีดิแล้วเราเวลานั่งเนี่ยพี่จะตำหลังคาไหมหรือเป็นแบบนี้เลย
อ๋อผมทำหลังคาครับเดี๋ยวผมต้องติดแอร์ด้วย
อ๋อติดแอร์ด้วยทุกคน
ครับ รุ่นนี้ต้องทำให้สมบูรณ์ครับ
เออ
อย่าให้ใครเหมือนแล้วก็อย่าให้เหมือนใคร
นะรุ่นนี้ไม่มีใครเหมือนจริงๆทุกคน
ครับ
ตอนแรกพี่บอกซื้อสิบล้อผมนึกว่าจะเป็นสิบล้อแต่ผมก็ราคาสองแสนมันจะสิบล้อรุ่นไหนแต่พอมาเห็นเออเกินคาดพี่ ซื้อมาทำงานนะครับอย่าไปคิดว่ารถมันจะเก่าหรือใหม่นะมันทำงานได้ก็โอเคทุกคนเรามาหาเงินเงินสองแสนปีเดียวก็ได้กำไรแล้วถ้ามันไม่พังอะนะ ไอความความกว้างดำนี่มันมันมันเท่ากันไหมพี่ มันขนาดไหนได้
มันเต่ากล้อนี่หรอ
เออผมว่าดำมันเท่ารถหกล้อเองนะ ใช่ไหม
ดูหวีเลย
โอ้นี่รถสไลด์กันแบบนี้เลย
ดูได้เลย
โอ้โหยกล้อเลยยกล้อเลย มันเป็นของทหารเหรอพี่รถนี้
ครับผม
อ๋อ
ญี่ปุ่น
ตั้งแต่สมัยสงครามโลกเหรอ
ใช่
นะเดี๋ยวผมอยากให้ดูว่าอย่าไปย่อท้อทุกคนต้องมีช่องทางทำมาหากินนะพี่นะลงทุนไปเลย ไม่ผิดผิดไหมไม่ผิดนะ
น่าจะไม่ผิดนะ
เออผมก็ไม่มั่นใจ
ไม่เดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนเดี๋ยวก็มาดูกัน
อ่า
ครับขอเวลาหนึ่งเดือน
บอกใคร
ก็มาดูกันติดติดตามต่อ
ไอ <laughs> อ่ะ สตาร์ทอยู่ในเกียร์ไหมพี่
ไม่รู้
สตาร์ทยังไงรุ่นนี้
คันเร่ง
<laughs>
เร่ง
ไหนกันเร่ง
นี่อะไร
เบรกอันกลางมันต้องเบรกอยู่แล้วพี่อันนี้คลัตช์เออเห็นไหมเห็นไหมอย่า จะติดหรือเปล่าทุกคน
สตาร์ททุกวัน
แหมรถตั้งแต่สมัยสงครามโลกครับไม่ธรรมดาจริงๆอันนี้ อ๋อติดแล้ว โอ้ พี่เข้าเกียร์ถูกไหม ออกปิดประตูก่อน อ่ะรัดเข็มขัดก่อนไหมพี่
ครับ
รัดเข็มขัดที่เราไปก่อนไหม
มีเบรกมือด้วยนะ ฮะ
เร่งเร่งพี่เร่งเครื่องก่อน เร่งเร่งเครื่องดูก่อน ว้า บานบาน
นี่นายหน้าผมบอกว่าคันที่ดีที่สุดแล้วนะเนี่ย
อืม นี่คือสภาพดีสุดแล้วใช่ไหมพี่ที่เขาประมูลอยู่
ครับ เขาบอกมานั่งนี้นั่งนี่ดีกว่า
ไม่เป็นไรผมยืนดีกว่าผมได้จับตรงนี้แล้วเนี่ย
ทำประกันยังอะ
เบรกมืออ่ะพี่อ๋อเบรกมือปักไปหน้าหรือไปหลังพี่ อ่านั่นคือเบรกมือครับ
แล้วลูกเกียร์อยู่ไหนตอนนี้
เกียร์อันนั้นแหละพี่อันนั้นแหละเกียร์อันนู้นน่าจะเป็นเพลาอันสั้นอ่ะ
น่าจะถอยนะ เกียร์หนึ่งน่าจะอยู่นี่
โอ้โห
กระจกก่อน
ลงกระจกก่อน เป็นพวงมาลัยปาเยอร์หรือปาเวอร์
น่าจะเป็นเปาเยอร์นะ
น่ะปาเยอร์นะครับ ดูข้างหลังทุกคนนี่ <coughs> สูงนะครับเนี่ยรถสูงมากทุกคน ดำเท่ารถหกล้อขนาดดำนะ แหมใครจะมีบุญเหมือนผมทุกคนได้ยืนบนรถสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ
รถไม่วิ่ง
งั้นเหยียบแล้วอ่ะพี่
แล้ว
ไปแค่นั้นอ่ะ พี่ปิดเกียร์หรือเปล่าใส่เกียร์ถูกหรือเปล่า
ไม่รู้
มันติดเปลาอยู่หรือเปล่า
โอเคเลย
เอาลองใส่เกียร์อื่นดู อ่าลองดูลองดูลองดู อ่าวิ่งไหนแล้วอ๋อนั้นเกียร์เกียร์เกียร์ช้า อ่าเกียร์สาม รถมาพี่รถมา อย่าเกียร์สี่
โอ้น่าจะติดโควิดอยู่นะวะ
เออน่าจะใส่โฟวินอยู่เอาปลดปลดเพลาไงพี่
ไม่รู้
ไม่รู้
เดี๋ยวแบบ
นี่ครับรถสมัยสงครามโลกครั้งที่สองแม่เหล็กมันดีนะพี่นะผ่านไปกี่สิบปีแล้วเนี่ยเหล็กยังไม่ผุเลยทุกคนนี่ผมบอกเลยนะแค่เป็นสีสนิมเดี๋ยวเราก็ขัดนะดูสภาพทั่วไปครับเนี่ยในห้องเก๋งนะ เหล็กไม่ผุเลยนะทุกคนเหล็กดีมากเมื่อก่อนนี่เลยที่มันสุดก็คือไฟเยอร์ <laughs> พี่ไหวไหมพี่ พี่ไหวไหม
ไม่แต่หน้าหน่อยเราใส่เกียร์ไม่ตู้กัน
พี่เลี้ยวไปเลยในในป่าหญ้านู่น ไปเลยในป่าหญ้าข้างคู ได้ได้พี่ได้ได้จนแล้วจนแล้ว <laughs> ทำไมอะ
ฮะ
เบรกไม่มีเหรอ
เด็กไม่อยู่
เบรกไม่อยู่เลยเหรอ
มัน
เบรกไม่ดีอ่ะ <coughs> อ่า ไปครับ นี่นี่ไงล่ะโอ้โห
ติดโควิดอยู่ ติดโควิดอยู่นะ
เออมันมันติดมันติดเกียร์โฟวินอยู่
แค่วิ่งงานนี้นะ
อืม
น่าจะขับสามโลนะวะ
ใช้ระยะตีวงกว้างมาก
ต่อเยอะไอ้นบอกมาเลยนะ
มาเยอะเยอะเลย
มันมุ่นอยู่ปะเนี่ย
เยอะกันเก็บมือมันเลยนี่ <laughs> นี่ครับสภาพรถโดยรวม แม่เป็นบุญยิ่งนักที่ได้นั่งรถแบบนี้ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองทุกคน
มันเปิดตาก็ไม่โดนหนัง
นี่ท่ออยู่ตรงนี้ครับเป็นรถสามเพลาทุกคน นี่ดูจากด้านหน้าครับ เอาละครับนี่ก็คือเรื่องราววงเวียนชีวิต <laughs> ของพี่สุตี
หลันตดจริงๆเลย
ไม่แต่ผมผมรู้ว่าแกชอบรถเก่าๆนะเพราะว่ารถทุกคันของแกก็จะเป็นรถเขามีแต่รถไถนี่แหละที่เป็นรถใหม่แต่ว่าแต่อยากให้ทุกคนมองในมุมที่ว่าคนสู้ชีวิตอะทุกคนถึงแม้ว่าเราไม่มีเงินห้าหกแสนไปซื้อรถใหม่แต่ถ้าเรามีทุนแค่สองแสนเราอาจจะซื้อรถได้สภาพแบบนี้แต่ก็เอามาซ่อมแล้วก็ทำงานไปอยากให้มองในมุมที่ว่าแกเป็นคนสู้ชีวิตไงจากพี่สุธีไม่มีอะไรเลยนะมีแค่รถจีบหลายๆอยู่คันหนึ่งกับกระเป๋าเครื่องมือที่รับจ้างปะยางแค่นั้นเองเมื่อก่อนนะครับแกสร้างแกสู้ชีวิตมาทุกคนเห็นว่ารถรถไถมีรถแมคโครรถหกล้อเห็นไหมครับมีบ้านเห็นไหมมีความมั่นคงให้กับลูกเมียนะ นี่แหละอยากให้มองมุมนี้มากกว่าส่วนรถคันนี้จะใหม่จะเก่าคือมันเป็นเรื่องของความชอบของแต่ละคนบางคนก็ชอบรถใหม่บางคนก็ชอบรถเก่า สู้กันต่อไป
ครับนับหนึ่งแล้วแต่ว่าตอนนี้
อืมนับหนึ่งแล้ว
อย่าอย่านับสองแล้ว
คือเริ่มเริ่มหนึ่งแล้วเราต้องนับสองต่ออย่าไปคิดว่ารถมันเก่าหรือใหม่คือคิดว่ามันต้องทำงานได้
ครับ ใช่ ใช่
นะ
ครับ
ได้ผมจะสัมภาษณ์เมียพี่ได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่แล้ว
น้าเมียพี่ด่า
ผมไม่รับประกันความปลอดภัยตัวไกลตัวมันนะครับ
โอเค โอเคทุกคนเนี่ยวันนี้นะครับมาช่วยพิธีลงรถใหม่แสดงความยินดีด้วยถึงแม้จะเป็นรถเก่าแต่ก็หาเงินได้ขอให้บรรทุกเงินเต็มกระบะหลังเลย
ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ
นะ
ครับ
โอเคครับนะทุกคนวันนี้ก็อยากให้มองในมุมที่ว่าพี่สุธีสู้ชีวิตนะทุกคนเนี่ยจะได้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับใครหลายๆคนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ
ครับผม
อ๋อพี่เบน <laughs> พี่สัมภาษณ์หน่อยเร็ว รู้สึกไงบ้าง นี่นี่คือเมียพี่ดี
เนี่ยเราได้เหมือนซื้อบ้าง ไปจะไปแลกกันเป็นดัก
รู้สึกไงบ้าง
คืนนี้พวกเราหนองใช่ไหม มันเดี๋ยวเราเป็นไหนฟันเดี๋ยวรอ
โอเคทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ